ဘာမဲ့အဲ့လိုစိတ်တွေမျိုးကျွန်တော်ပြောခဲ့အများကြီး
ผักกระเฉดให้หน่อย มาดูกรอบหวานไหม
စိတ်မရှိဘူး။
จะโตกิน
မဟုတ်ကို မဟုတ်ရင်ဟိုစိတ်မရှိငါနာယူရတာတော့
หม้อหมุนไปหมุนไป <laughs> นี่จ้า
ဟုတ်တယ်လို့ငါ့ကို
ใส่หม้อยังไม่ใส่จานพริกเยอะ
နာလုံးလို့
ใส่ทีหลัง
ဘာမှမလဲ
ยำวุ้นเส้นจ้ะเพื่อนๆ
ငါခံပြီး
กำลังยำวุ้นเส้นนะคะ
ကောင်း
ทุกคน ยำเต็มหม้อหม้อเลยจ้า เอาให้คนทานด้วยกันเด้อพี่น้อง
ချုပ်ကြီးငါပဲ
ยังใส่เครื่องไม่เสร็จ ใส่พริกไม่เยอะงานกิน
ဘာမှမတော့
ฉันก็จะใส่ผักกระเฉดไปด้วยนะคะ
ကို
ใส่ผักกระเฉด
ကိုကောင်းလို့
ฉันลวกแล้วก็มาใส่
ငါနာယူရတာတော့
หม้อหมุนไปหมุนไป <laughs> นี่จ้า
ဟုတ်တယ်လို့ငါ့ကို
ใส่หม้อยังไม่ใส่จานด้วยตักใส่จานแล้วนะจ๊ะ
ဘာမှလူကြီးဘာပြမလဲ
พริกเยอะ
နာလုံးလို့
ใส่ทีหลัง
ဘာမှမလဲ
ยำวุ้นเส้นจ้ะเพื่อนๆ เต็มหม้อเลย
ဒီလည်းမသိ
แบ่งให้คนงานกินด้วยจ้ะ ยายบวยก็จะทำกับข้าว ตาไม่ค่อยดี
အဲ့ဒီမြင်းမြင်းဘောငါလည်းငါတက်နေငါ
ผักกระเฉดก็หวานนะ
ခုကလည်းဆရာဆရာမသာသုံးခံဘောလည်းသတ်တော့
ก็ดูแลกันซึ่งกันและกัน
မင်းမငါဘောသာကြောင့်
ไม่ว่าอยู่ชาติไหนประเทศไหนก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันเนาะ รักเรา
ငါမျိုးငါပါဖြစ်တယ်ယူ
เราพึ่งพาซึ่งกันและกันเนาะ ถ้าเราไม่มีคนงานเราก็ทำไม่ได้
မင်းစင်နေတာဘန်ကစင်ပြီးနေငါ
เราก็ทึ่ง
လွဲရော
น้ำยำวุ้นเส้นนะคะ ใช่ มันผสมกัน มันก็เข้ากัน
တိကန်တော့တိကန်နေလေကိုပြည်လေရုံးပြတော့ကိုကနပြောပြီး
พึ่งเรือเสือพึ่งป่า ไม่ว่าอะไรมันก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันทั้งนั้นเนาะ
ရှိလာလို့
มีอะไรเราก็แบ่งปันกันไป เหมือนพี่เหมือนน้อง บวยตักใส่จานแล้วนะจ๊ะ
ဘာမှလူကြီးဘာပြမလဲ
ตาไม่ค่อยดี ผักกระเฉดก็หวานนะ ก็แบ่งคนงานกินทุกวันนะคะ มีกันแค่นี้ก็แบ่งกันกิน อร่อยยั่วๆนะเนี่ยเต็มหม้อเลย แบ่งให้คนงานกินด้วยจ้ะ ยายบวยก็จะทำกับข้าว ดูแลซึ่งกันและกัน ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า <laughs> ดูหน้าตา อร่อยหรือเปล่าเนาะ ก็แบ่งคนงานกินทุกวันนะคะ มีกันแค่นี้ก็แบ่งกันกิน อร่อยยั่วๆนะเนี่ยไก่ทีหลัง ยำวุ้นเส้นจ้ะเพื่อนๆ ไก่ทีหลัง ยำวุ้นเส้นจ้ะเพื่อนๆ ใส่ใบตั้งโอด้วย ใส่ปนกันไปเยอะๆ จะออกมาอร่อยอร่อยแซ่บๆนะคะ หม้อมันเล็กเกิน <laughs> ทำมันไม่มีหม้อแล้วจะมาอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา ก็ดูแลกันซึ่งกันและกัน ไม่ว่าอยู่ชาติไหนประเทศไหนก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันเนาะ ก็ดูแลกันซึ่งกันและกัน ไม่ว่าอยู่ชาติไหนประเทศไหนก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันเนาะ ให้รักกัน พออยู่ต่างบ้านต่างเมืองมาแล้วก็แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ เข้ากันดี ใส่หม้อเล็กๆ จะทำให้รักกัน พออยู่ต่างบ้านต่างเมืองมาแล้วก็ให้รักกัน พออยู่ต่างบ้านต่างเมืองมาแล้วก็ดูแลกันซึ่งกันและกัน ไม่ว่าอยู่ชาติไหนประเทศไหนก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันเนาะ ใส่ใบตั้งโอด้วย ใส่ปนกันไปเยอะๆ จะออกมาอร่อยเต็มหม้อเลย แบ่งให้คนงานกินด้วยจ้ะ ยายบวยก็จะทำกับข้าวกลัวเผ็ด จะกินเผ็ดไม่ได้เนาะยายบวย กินเผ็ดได้หน่อยเดียว ไม่เหมือนสมัยตอนเป็นเด็กกิน ไม่รักกัน เราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองมาเราก็ แบ่งคนงานกินทุกวันนะคะ มีกันแค่นี้ ก็แบ่งกันกิน อร่อยยั่วๆนะเนี่ย รักเรา เราพึ่งพาซึ่งกันและกันเนาะ ถ้าเราไม่มีคนงานเราก็ทำไม่ได้ เราก็ถึงนะ ทานด้วยกันเด้อพี่น้อง ยังใส่เครื่องไม่เสร็จ ใส่พริกไม่เยอะ ใส่ทีหลัง ยำวุ้นเส้นจ้ะเพื่อนๆ แต่ชิมดูแล้วว่าอร่อยนะ ยายบวยอะ ยายบวยชิมแล้วก็อร่อย นี่ กับ ประมาณสัก 50 บาทนี่แหละจ้ะ ยายบวยก็จะทำเต็มหม้อเลยให้คนงานกิน เรารักเขา เขาก็รัก ก็เลยมีแค่ไหนก็ทำเอาแค่นี้ก่อน เอาหม้อน้อยๆนี่แหละ กับ ประมาณสัก 50 บาทนี่แหละจ้ะ ยายบวยก็จะทำเต็มหม้อเลยให้คนงานกิน เรารักเขา เขาก็รัก ดูแลซึ่งกันและกัน ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า <laughs> ดูหน้าตา อร่อยหรือเปล่าเนาะ กำลังยำวุ้นเส้นนะคะ ทุกคน ยำเต็มหม้อๆเลยจ้า เอาให้คนพริกเยอะ กลัวเผ็ด จะกินเผ็ดไม่ได้เนาะยายบวย กินเผ็ดได้หน่อยเดียว ไม่เหมือนสมัยตอนเป็นเด็กกิน ดูแลซึ่งกันและกัน ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า <laughs> ดูหน้าตา อร่อยหรือเปล่าเนาะ ใส่ทีหลัง ยำวุ้นเส้นจ้ะเพื่อนๆ เต็มหม้อเลย แบ่งให้คนงานกินด้วยจ้ะ ยายบวยก็จะทำกับข้าว เข้ากันดี ใส่หม้อเล็กๆ จะทำงานนะจ๊ะ โคเลโคเลให้เข้ากัน โคเลโคเลให้เข้ากันจ้า เพื่อนๆ อร่อยแซ่บๆนะคะ หม้อมันเล็กเกิน <laughs> ทำมันไม่มีหม้อแล้วมาอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา รักเรา เราพึ่งพาซึ่งกันและกันเนาะ ถ้าเราไม่มีคนงานเราก็ทำไม่ได้ เราก็ถึงนะ ผักกระเฉดให้หน่อย มาดูกรอบหวานไหม จะโตกิน รสชาติอร่อยมาก ผักกระเฉดให้หน่อย มาดูกรอบหวานไหม จะโตกิน แต่ชิมดูแล้วว่าอร่อยนะยายบวยอะ ยายบวยชิมแล้วก็อร่อย นี่ อร่อย ผักก็กรอบ
ပြောလို့မရနဲ့ပြောပြဆိုတာမင်းနဲ့ပြောနေတယ်နားလည်တာအပြင်ငါဘာဖြစ်လဲအေးဟို
เต็มหม้อเลย แบ่งให้คนงานกินด้วยจ้ะ ยายบวยก็จะทำกับข้าวกลัวเผ็ด จะกินเผ็ดไม่ได้เนาะยายบวย กินเผ็ดได้หน่อยเดียว ไม่เหมือนสมัยตอนเป็นเด็กกินพริกเยอะ ใส่ทีละอย่างแล้วก็คน บวยตักใส่จานแล้วนะจ๊ะ ยายบัวไปใส่